แต่วันนี้แหละอ้ายจะเปิดคลิปด้วยโมนาดให้ดูไอ้น้องๆ โอ้ยลูกกิ้งเมาส์อีกโลเดียวก็พอ อ้าว ไอ้แต่ภายในเจ็ดโลนี้แหละโมนาดจะออกมาละแชท ฮ่าฮ่าตัวอัดพังเสียงไม่เข้าฮ่าฮ่าภาคทำแม่งฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โอ้เดดไอเดดไอเยเยว้าวว้าวว้า โอ้เดดไออีกแล้วเดดไออีกแล้วเยไอแต่ภายในยี่สิบสองโลนี้แหละน้องๆพี่จะได้ละอิชทาโมนาดอะ
บนฟากฟ้าที่แสนกว้างใหญ่ เจ้าจิ้งจอกสวรรค์โผบิน บินขึ้นไป บินขึ้นไป พร้อมน้ำตาที่หลั่งไหล
ไหนดูผลประกอบการของการ เอ เอฟ เค วันนี้สิ แน่จริงก็เอาโกจิต้าไม่กูดิวะโกจีต้าไม่ออกแต่ไหนดูซิว่ามี shiny หรือเปล่าโอเคแล้วมีหนึ่งมีอีกไหมโอเคน่าจะมีแค่หนึ่งอ๋อโอเคมีอีกตัวโอเคมี shiny สองตัวไม่มีโกจีต้าและนี่ก็เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้าได้รอดูผลประกอบการหลังจาก เอ เอฟ เค ข้ามคืน เอาโกจิต้ามาดิวะไม่เห็นมีเฮียอะไรเลยนี่ก็เป็นวันที่สามแล้วที่ข้าพเจ้าได้รอดูผลประกอบการว่าจะมีโกจีต้าหรือไม่โอเคจะหมดแล้วแชทภายในสี่ สาม สอง หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ของจริงเฉยเฉยอะครับน้องๆเฉยเฉยอะครับแต่ถ้าเกมรักจริงภายในสี่โลนี้แน่จริงออกโมนาดเลยดิวะ จริงๆไปเอาเวลก่อนก็ดีนะโอเคเวลตันและต่อไปถึงเวลาสุ่ม trade ต่อแต่ถ้ารักจริงอะแน่จริงสามโลออกโมนาดมาเลยดิวะ เกมไม่รักเลยแชทโอ้โอ้แต่กูว่าห้าโลเนี้ยโกจิต้าโมนาดชัวร์เลยว่ะ เชื่อกูดิ
เฮ้ย
มันมีแต่พี่ว่าสิบเอ็ดโลเนี้ยน้อง ไม่มีว่ะแต่พี่ว่าหกโลเนี้ยน้อง ไม่มีว่ะห้าห้าตัวอัดลืมอัดเสียงกูอีกแล้วแต่พี่ว่าสี่สิบเอ็ดโลเนี้ยน้อง
ไม่มีว่ะ
แต่ว่าสิบห้าโลเนี้ยพี่ได้โมนาดแล้วน้องๆต้องหวังด้วยแม่งหลุดแต่ไม่เป็นไรโกจิต้ากูวาร์ปตามได้ช่วย
เฮียอัพเต็มเท่าไหร่พี่ตัวมัน
ไม่บอกสิบห้าโลนี้แหละแชทไอได้โมนาดแน่นอนแต่ว่าสิบห้าโลนี้แหละข้าพเจ้าจะมีโมนาดโกจีต้ากับเขาสักที ใช่ไหม สี่สิบสี่สิบสี่สิบชาติเออสี่ reroll กูเซียนจัด กูเซียน reroll จัด
มึงมีตัวต้องสุ่มแล้วไงไอ้เหี้ย
แผ่นนี้โมนาดยังไม่แตกเลยแตกล่าสุดแผ่นที่แล้ว
เซียนจัด เออ แผ่นที่แล้วกูก็ไม่แตก เอ้ยแตกไปแล้ว
ต้องแตกแผ่นนี้ไงต้องแตกแผ่นนี้โล reroll ซื้อให้หมดซื้อให้หมด ร้านนี้เหลือยี่สิบเก้าอันร้านนู้นเหลือสิบห้าอัน แต่มึงว่าแปด roll เนี้ยโกจีต้ากูจะโมนาดปะวะไอวิน
อุ้ย อีทีเรียล
เออ easy เลยเว้ยแต่ว่ากูว่ากูโมนาดแล้ววะ
อุ้ย กูว่ามาละ
โมนาดแล้วไม่อยากโมเฮ้ยโมนาดเลยโมนาดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโบนัสเฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วไอ้เหี้ยโล
สองทีไอ้ยี่สองที
โค้งจริงแต่ผมว่าอีท่าโมนาดตามเลยปะวะ
อุ้ย
โอเคสัสเอเอแม่งเกมกระโปงว่ะ
เออไอ้เหี้ยเกมดีว่ะ
เอเอเอแม่งเกมหมาว่ะสู้เกมนี้ไม่ได้ว่ะวิมสามแสนหกกับเท่าไหร่สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันที่
อุ้ย เหี้ยห้าแสน
ตายหมดวิมตายหมด กูแม่งโคตรต่อย
โคตรตุ๋ย
ตุยแม่เอเอเกมอะไรวะเอเอเกมอะไรวะวิม ไม่รู้จักเลยอะเอเอเกมอะไรวะ
เออจริงจริงจริง จริง
โอ้รู้ผมรู้จักแต่โกจีต้าโมนาดว่ะยูนงยูนิคเลยว่าเกมนั้นอะไม่รู้จักว่ะ
เออ เออไอ้เหี้ย
นี่ตัวที่สามแล้วนะโมนาดตัวที่สามแล้วนะ
เออมึงดูเกมเพื่อนบ้านดิ
เออ เออดูดิดูดิเกมกระโปงเอเอเอเกมกระโปงเอเกมกระโปงเลิกเล่นครับน้องเลิกเล่นครับอย่าไปเล่นครับน้องอย่าไปเล่นครับแต่กูว่าเก้า
เขาไม่การันตีด้วยนะ เออเขาไม่การันตีด้วยนะ
reroll เนี้ยอิชท่ากูอะจะได้โมนาดแล้วว่ะไอวิม
อ้าว กูว่ารู้สึกรู้สึกอ่ะ
อ่าดูพี่จอโอเคมาแล้วมาแล้ว
กูว่าเขามาแล้วอ่ะได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออกูกูว่า timing ไม่ดีว่ะเอาใหม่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 เดินเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมา
โอเคโอเค
แต่กูว่าเก้า roll เนี้ยเอออะไรนะ
กูต้องยืนข้างหน้าด้วยกูต้องยืนข้างหน้าด้วย กูต้องยืนข้างหน้าด้วยนี่กูยืนตรงนี้
โอเคเอาเอาใหม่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 เริ่มใหม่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 สามสองหนึ่งเริ่มแต่กูว่าเก้า roll เนี้ยแต่กูว่าเก้า roll เนี้ยอีท่ากูโมนาดมาแล้วว่าวิม
เฮ้ย กูว่าเนี่ยความรู้สึกกูบาแล้วกูว่ามันมาแน่
เชี่ยโมนาดมาเลยดีกว่า เกมกันเหลือกี่อันแล้วในร้าน
อุ้ยทำไมคนนี้เขาน่ารักจังเลยขอตอบหน่อย
เฮ้ย reroll ไม่เหลือให้ซื้อแล้ว
อุ้ยฟิวเขามีนมด้วยฟิว
โยนเว
เหี้ยกูโคตรแข็งอะ
แต่มึงว่าสามสิบเอ็ด reroll เนี้ย
ไอ้เหี้ย
อิสท่ากูจะเป็นโมนาดวะวะไอ้วิม
เอ้ยแต่กูว่ากูรู้สึกว่ะกูว่ามันมาว่ะ
โมนาสามเอ็ด reroll ไป
เสียงกดรัวๆมาก
เกมกูไม่เคยร้องไห้กับเพลงอะไรเลยเอาตรง ผมเป็นผู้ชายนะเว้ย
ในยามที่หลังนี้ยังไม่อันตรธานไป จากวอนขอให้ข้างในจิตใจนี้จะลาขึ้นมาบนฟากฟ้าที่แสนกว้างใหญ่เจ้าจิ้งจอกสุวรรณโผบินบินขึ้นไปบินขึ้นไปพร้อมน้ำตาที่หลั่งไหลให้ผู้เป็นที่รักซึ่งอยู่ในนครที่ไกลแสนห่างจะเชื่อมทางบนฟากฟ้าที่บินไป บินขึ้นไปไปเธอเจ้าจิ้งจอกสวรรค์